หกเจ็ดนะครับอันนี้คือรอบใหม่ รอบใหม่นะมาตัวหนึ่งนะครับหลายๆช่องเอาไปลงแล้วแหละเจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็แปดนะครับมาหนึ่งตัวอาจจะมาสามตัวแตกในนี้ก็ได้ไม่มีใครรู้หรืออาจจะมาวินกันก็ได้งวดนี้รัฐบาลนะครับเด่นบนมาตัวหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็แปดแคปไว้นะครับ ส่วนเลขหาซื้อลอตเตอรี่นะครับจะเป็นเลขตัวนี้ ก็คือหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดหกเพิ่งลงวันนี้เลยนะครับ เบิ้ลถ้ามาก็คือเจ็ดเจ็ดแต่ถ้าใครชอบนอกเหนือนั้นก็ตามใจเลยนะครับแต่กลัวมันจอกตัวเดิมนี่แหละพอหกเจ็ด หกเจ็ดคือดังมากไม่รู้เลขอะไรเหมือนกันแต่ว่าระวังหกเจ็ด เจ็ดหก อ่ะทีนี้มาพูดถึงรัฐบาลนะครับ จะสี่ร้อยคนดูแล้ว <coughs> งวดนี้รัฐบาลนะครับ เด่น ไปสัญจรสระบุรีผมก็ไม่ได้สืบข้อมูลอะไรหรอกนะครับแต่ผมคิดว่า เจ็ดหนึ่งสี่แปดเนี่ยมาแน่นอนตัวหนึ่งใครจะจับกับวินเลขเลขเลขกำลังวันก็ได้นะมันก็จะได้ เจ็ดหกเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดห้านะครับแล้วก็ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งสามนี้ออกยากนะ แล้วก็สี่ สี่ห้าสี่หก สี่สาม แล้วก็ แปดห้าแปดหกแล้วก็แปดสามแต่อยากให้เน้นไปที่เจ็ด เอางวดนี้รัฐบาลชอบตัวไหนระหว่างเจ็ด งวดนี้ให้รัฐบาลนะ เด่นเจ็ดกับหนึ่ง ใครชอบเจ็ดพิมพ์เจ็ดใครชอบหนึ่งพิมพ์หนึ่งมา เด่นเจ็ดกับหนึ่งครับ ปล่อยเลยไม่ไม่ไล่หลายวันแล้ว <laughs> เพราะว่ารอบเดียวจบครับแล้วก็ไปดูย้อนหลังเอาเองนะครับ เพราะว่า เท่าแล้วเหนื่อยหลายหลายมือบ่ไหวนะ ไล่มือเดียวนี่ละจบ แล้วก็ค่อยไปเทียบกับสำนักอื่นเอานะครับ ให้ผมคนเดียว ไปช่วงเนี้ยปู่ไปจำศีลเลขไม่ค่อยเข้าอย่างฮันนังอย่างฮานงฮานอยเนี่ยออกออกน่าเกลียดมากวันนี้ก็อยู่มือนี้นะแต่บทแตกสามโตแต่ว่าหุ้น <coughs> ใครอยากได้ทูบนะครับทอทงเจ็ดหนึ่งร้อยส่งฟรี มาอาจจะมาไล่ลาวให้นะครับเพราะว่าลาวงวดที่แล้วเข้าสามตัว ศูนย์แหวมันคือสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะ เขียวเหลืองครับ เหลืองครับเขียวเหลือง มีครับทูบทอทงเจ็ดครับเนี่ยเนี่ยผมกำลังแพ็คของใครพร้อมแล้วพิมพ์ปู่ให้รวยมา ให้ดูลอตเตอรี่ก่อนเลยนะ ซื้อแค่สองตัวครับงวดนี้บ่ซื้อหลาย ซื้อซ้ำนี่ละ เวลาซื้อหลายบ่ถึกเวลาซื้อน้อยถึก นี่ครับ ใครชอบตามนะแม่ซื้อตัวเดิมงวดนี้หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดหก หกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดครับ ซื้อซ้ำนี่ละงวดนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ด งวดนี้รัฐบาลฟันเจ็ด มาแคป ฟันเจ็ดครับมาดูว่าเจาะตัวไหนสัญจรจะสัญจรที่ สระบุรีครับแต่ผมว่ามีเจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่แปดมาตัวหนึ่ง เจ็ดแน่นอน ยังไงก็เจ็ดแต่ไม่รู้จะออกเจ็ดอะไรเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเก้า ระวังนะครับหวยสัญจรนะมัน <coughs> มันเคยออกตัวเดิมนะถ้าจำได้นะหวยสัญจรที่ไปออกนครนายก ออกแปดสามแล้วก่อนหน้านั้นออกห้าแปดสามออกบนเราถูกสามตัวตรงนะเมื่อปีที่แล้วงวดก็คืองวดที่แล้วเลยแล้วก็พอไปสัญจรที่นครนายกนะครับ เลขมันก็จะออกแปดสามออกมาล่าง รัฐบาลงวดนี้ครับให้เด่นเจ็ดกับเด่นหนึ่ง ฟันที่เจ็ด ตัวเจาะนะจะมีเจ็ดห้านะครับมีเจ็ดมีเจ็ดห้ามีศูนย์เจ็ดมีเจ็ดเก้า มีหนึ่งแปดนะแล้วก็มีหนึ่งเก้านะครับงวดนี้เลขไม่เยอะ สามตัวให้หนึ่งเจ็ดห้านะครับหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็เม็ดเดียวให้หนึ่งเจ็ดแปดตัดเล่นจะได้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็เจ็ดแปด ระวังเลขตัวเก่านะครับหกเจ็ด งวดนี้เลขไม่เยอะนะครับเจ็ดหนึ่งเป็นคู่เด่นอยู่แล้วเห็นไหมเจ็ดหนึ่งเป็นคู่เด่นอยู่แล้วงวดนี้เจ็ดหนึ่งเนี่ย อัดไปเลยถ้าใครอยากอัดเจ็ดหนึ่งนะแต่ถ้าใครชอบเจ็ดศูนย์ก็จัดอัดเจ็ดศูนย์ไปงวดนี้รัฐบาลฟันเจ็ด ไม่รู้ว่าสำนักไหนให้หรือยังแต่ฟันเจ็ดเอาไปจับสำนักอื่นก็ได้นะครับ โอเคงวดนี้นะครับสีมงคลก่อนจะไปนะครับจะเป็นสี สีเขียวนะครับก็คือตามป้ายที่ผมเขียนเลยนะครับ นี่จะเป็นสีเขียวนะครับรอบนี้จะเป็นสีมงคลจะเป็นสีเขียว อันนี้ฮานอยอันนี้คือลอตเตอรี่ที่ให้ไปหาซื้อไว้นะครับอันนี้คือเลข เด่นบนมางวดที่แล้วเข้าบนล่างนะครับงวดนี้ก็คืองวดใหม่ ชอบตัวไหนแม่ซื้อเลยใครชอบเจ็ดรูดเจ็ดเลยผมว่าต้องมีเจ็ดของงวดนี้ เจ็ด แต่เดี๋ยวทำสูตรล่างให้ โอเคขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้รวยๆขอให้ปังๆนะครับวันนี้ขอให้แม่ๆทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ด้วยใครดูไม่ทันดูย้อนหลังใครจะซีฟอะไร ซี เอฟ ได้เลยนะวันนี้ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ